พิธีลอดท้องช้างจ้ะ
เออ
เงินค่าครู 100 บาท
100 บาท อันตุ้มจะเปิ้ลยังไงนะตุ้ม
ก่อนลอดท้องช้างปลดสร้อย แหวน นาฬิกา ทุกอย่างออกหมด
ประกำคือหนังประกำที่บวง ที่บวงจับช้างป่า
เอาคนไหนนี่มีตังค์หน่อย ก็ไม่มีหน่อย ที่ถอดนาฬิกา ถอดรองเท้านำบ่
ถอดก็ได้ บ่ถอดก็ได้
ถอดแล้วกันเนาะ
แล้วแต่
จะไปหาเจ้าบ่
ครับ
ลุง เดินใช่บ่ เดินจะได้ไปไหน
เดี๋ยวมา มา มาดูกัน เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน สาธุ สาธุ เด้อ เราลงตามดูปัจจัยเป็นการปัญญาเรื่องปัญญาเป็นสิ่งใน ความและ
ลุงมองร้านด้วยนะ เงินอยู่ที่ฝาแม่ค่อยนะ
บ่ต้องแล่น บ่ต้องพาย เจ้ามาโลด
เจ้าไปธรรมดาเจ้า ธรรมดาได้เลย เออ อธิษฐานเอาสิล่ะ
สามรอบ
คือพิธีลอดท้องช้าง
ครบยัง
ครบแล้วครับ
เอ้ย เพิ่นเอาอันหางขวดให้
สิลุก ลุกขึ้นเลย ลุกขึ้น แล้วแต่ลุกเลย
ขอบคุณค่ะ
วันใหญ่เด้อครับ
วันนี้วันหวยออก
แต่ขอให้ได้
โชคหมาน วันหวยออก
แต่ผู้ดอกเลขนี่นะ พูดแต่ว่าให้ได้ ให้ได้ ให้ได้ มันล่มเนี่ยมันตีนี่ล่ม
อ่ะ พบกันคลิปหน้าครับ
น้ำตาไหล แค่